เร็ว ลึก ตกผลึกข่าว ในเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand โดยดนัยเอกมหาสวัสดิ์อมรรัตน์มหิทธิรุกษ์และทีมข่าว GG News
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณมนรัตน์ครับ ยินดีต้อนรับฮะ
สวัสดีค่ะ <laughs> หายไปหนึ่งวัน สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคม 2556 ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทาง FM 97.0 นะคะ คุณผู้ชมทาง Spring News ทุกท่าน สวัสดีค่ะ คุณหมาแก่ค่ะ
สวัสดีครับ ทำตัวเป็นคนดีของสังคมสักวันหนึ่งดีไหม
เป็นไงคะ
นะ ทำตัวเป็นคนดีของสังคมสักวันหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจดไว้นะครับ23 กรกฎาคมอีกไม่กี่วันข้างหน้า เป็นวันเข้าพรรษา
อ้าว กลับมาแล้ว เข้าพรรษาปีนี้
เข้าพรรษาในวาระเข้าพรรษาเวียนมาถึงอีกครั้งนะฮะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคิดจะทำอะไรอย่างไรกับชีวิตตัวเองและชีวิตของผู้คนในสังคมเดียวกันบ้างครับ
แต่มีโครงการหนึ่งที่เขารณรงค์มาเป็น10 ปีแล้วในช่วงเข้าพรรษา นั่นคือโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา เขาบอกว่าทำกันจนกลายเป็นประเพณีหนึ่งในสังคมไทยแล้ว พองดเหล้าได้ก็จะเข้าสู่ช่วงของการเลิกเหล้าได้ เพราะฉะนั้นช่วงเข้าพรรษาปีนี้ใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสริเริ่มสักทีในการงดเหล้าเข้าพรรษาก็ถือโอกาสปีนี้แหละ
อืม
ในการที่จะเริ่มเพื่อนำไปสู่โครงการเลิกเหล้าต่อไป
อืม อืม
ดีไหมคะ
ดีครับดีครับ
คุณดนัยเลิก คุณดนัยเลิกหรือยังคะไม่ขอโทษ ไม่ถามแล้วขออภัย
ถามครับถามครับ
เป็นงานสังคมเล็กๆน้อยๆก็ได้บ้าง
ถามครับ อ๋อไม่ถึงขั้นราน้ำนะครับ
ใช่ไหมคะ
โอเค พูดถึงงดเหล้าเข้าพรรษา23 กรกฎาคมเวียนมาอีกวาระหนึ่งนั้นนะครับ มีดาราคนหนึ่ง
ค่ะ ใครคะ
หาเรื่อง ถูกด่า ในโซเชียลมีเดีย
เหรอคะ
หนูทราย ที่จริงเรียกเธอว่าหนูเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เพราะว่าเธอโตแล้วนะ
โตแล้วนะอายุเยอะนะ ใช่ทรายเจริญปุระ
ทรายเจริญปุระนะฮะ
อ๋อค่ะ
อยู่ๆหนูทรายเกิดคันเกิดมันในอารมณ์นะฮะหนูทรายไปกดไลค์ซดเหล้าเข้าพรรษา
เป็นเรื่องสิ
แล้วก็โพสต์ข้อความต่อด้วยว่า ใครกระแดะใครดัดจริตไม่ต้องมายุ่ง
โอ้จุดยืนเขาชัดเนาะ แต่ต้องถูกวิจารณ์แน่นอนนะคะ
ยับเยินไปแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ โครงการงดเหล้าเข้าพรรษานี่สสสเขาก็สนับสนุนกันมาทุกปีต่อเนื่องนะคะ มาเชิญชวนกัน
ก็ดีนะคือเขาก็รณรงค์จนกระทั่งมันกลายเป็นนอมหรือเป็นจารีต
เป็นหลักปฏิบัติของทุกปีที่พอมาถึงปุ๊บต้องเริ่ม
อะไร เป็นวัดปฏิบัติใหม่ของสังคมไทยก็ดี
ใช่ค่ะเขาบอกอย่างน้อยก็มีนักดื่มหน้าใหม่กว่า
นะฮะ
50% แล้วนะที่เข้าร่วมในโครงการนี้
แหมแต่ว่าถ้าสสสสามารถเปลี่ยนวิธีคิดของหนูทรายเจริญปุระได้อีกหนึ่งคน
อีกสักคนหนึ่งใช่ไหม
รับรอง
จะเปลี่ยนคนได้เยอะ
<laughs> ถูกต้อง ไปกดไลค์ซดเหล้าเข้าพรรษาและโพสต์ข้อความว่าใครกระแดะใครดัดจริตไม่ต้องมายุ่ง
เขาแกล้งหรือเปล่า
โอเค สาระนะฮะวันนี้แค่สักข่าวสองข่าวก็แล้วกันนะฮะหลักๆก็แล้วกันนะฮะ
อืม ค่ะ
ไปกันที่เรื่องนี้เลยนะข่าวนี้ขึ้นหน้าหนึ่งแต่ข่าวเล็กนิดเดียว
อืม
แต่ในความรู้สึกผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
คุณอมรรัตน์เคยได้ยินชื่อสหกรณ์ เดี๋ยวนะ
เครดิตยูเนียน
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นไหมฮะ
เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ ใช่ค่ะเคยได้ยินคุ้นๆแวบๆมาก่อนหน้านี้นะ
นะ
อืม
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเป็นสหกรณ์ที่ใหญ่มากนะ
โอ้โหใหญ่มากเลย
มีสินทรัพย์มีเงินหมุนเวียนมีอะไรต่อมีอะไรเป็นหมื่นล้านบาทนะ
อืม
เป็นหมื่นล้านนะคุณ
เป็นหมื่นล้านนี่ถือว่าไม่น้อยนะคะเป็นสหกรณ์ที่ใหญ่มาก
เป็นหมื่นล้านนะ ที่จริงมีคนกระซิบบอกผมตั้งแต่เมื่อ 3-4 ปีไอ้ 3-4 เดือนที่แล้วนะตั้งแต่ตอนสัก
อืม
ตอนต้นปีนะฮะ
ค่ะ
เมื่อตอนต้นปีเนี่ยมีผู้ใหญ่หลายคนก็แวะเวียนกันเข้ามา ฝากประเด็นกับทางเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ให้ช่วยขยายความขีดเส้นใต้กันสักนิดหนึ่งกันนะฮะ
อืม
ผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นมีเงินเยอะเป็นหมื่นล้าน
อืม
ที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นกำลังมีปัญหา
อืม
นั้นปัญหาเดียวเลยที่ไหนมีเงินเยอะๆที่นั่นก็จะมีปัญหาเสมอ
เป็นปกตินะ
<laughs> เรื่องของเรื่องสมาชิกสหกรณ์เริ่มตั้งคำถามเอากับ ประธานสหกรณ์ที่ชื่อ
คุณสุภชัย
คุณสุภชัย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณสุภชัยศรีสุภอักษรนะฮะ
อืม
คุณสุภชัยศรีสุภอักษรนั้นก็เกือบจะผูกขาดตำแหน่งประธานสหกรณ์มาก็หลายสมัยแต่ล่าสุดนั้นยังกำลังกระสันกันอยู่นะในการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เลือกตั้งประธานคนใหม่ยังเป็นเรื่องเป็นราวต่อสู้กันอยู่ระหว่างคุณสุภชัยศรีสุ
อืม ศรีสุภอักษร
ภอักษรกับอดีตกรรมการอดีตที่ปรึกษาแล้วก็บรรดาสมาชิกกลุ่มใหญ่ๆของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเนี่ยนะฮะ
ประธานสหกรณ์ ค่ะ
เรื่องของเรื่องเขาเริ่มตั้งคำถามกันว่าคุณสุภชัยเนี่ย เอาเงินของสหกรณ์ออกไป หรือไม่
คล้ายๆยักยอกทรัพย์ออกไปอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อะไรประมาณนั้นฉ้อโกงยักยอกอะไรประมาณนั้นนะฮะ
อืม เออเพราะว่ามันทำให้เริ่มเกิดปัญหาขึ้นในสหกรณ์
ก็เริ่มมีการโยนเผือกร้อนๆไปที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์สังกัดกระทรวงเกษตรนะฮะ
อืม
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์จะทำหน้าที่เหมือนเป็นคนตรวจบัญชีของบรรดาสหกรณ์ทั้งหลายรวมถึงเครดิตยูเนียนคลองจั่นด้วย
ค่ะ
นะฮะ ก็ปรากฏว่าเมื่อสัก3 เดือนที่แล้วกระมังนะฮะ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้ทำรายงานผลการตรวจสอบขึ้นมาฉบับหนึ่ง สาระในฉบับนั้นอ่านกี่เที่ยวกี่เที่ยวก็น่าตกใจ
อืม
เขาตรวจพบว่าสหกรณ์เนี่ยมีการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกที่เรียกว่าสมาชิกประเภทสมาชิกสมทบนะฮะ
อืม
สมาชิกสมทบก็คือบรรดาบริษัทห้างร้านบรรดาสมาชิกที่เป็นนิติบุคคลอยู่นะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกสมทบที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยณสิ้นปี 2555 จำนวน 27 ราย คุณคิดดูสิครับว่ายอดหนี้เป็นเงินเท่าไหร่
27 ราย วงเงินเท่าไหร่คะ
12,000 ล้านบาท
โอ้โห
มีทั้งมีหลักประกันไม่มีหลักประกันมีหลักประกันแต่ไม่ครบมูลค่าหนี้ดังนี้เป็นต้น
แต่วงเงินเนี่ย12,000 ล้าน
27 รายสมาชิกสมทบที่เป็นนิติบุคคลที่เป็นลูกหนี้สหกรณ์ 12,000 ล้านนั้น บางรายเมื่อเช็คที่ตั้งเมื่อเช็คชื่อผู้ถือหุ้นเมื่อเช็คชื่อกรรมการผู้มีอำนาจน่าสงสัยมันย้อนเกี่ยวพันกลับมาใครบางคนที่มีอำนาจอยู่ในสหกรณ์
ที่ไปอนุมัติให้ มันเลยพบความผิดปกติที่เกิดขึ้น
ชักยุ่ง นอกเหนือจากนั้นนะฮะที่ร้ายไปกว่านั้นนะฮะกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็ไปเจออีกสหกรณ์เครดิตยูเนียนรัฐประชา มีสหกรณ์เครดิตยูเนียนสหกรณ์หนึ่งชื่อว่าเครดิตยูเนียนรัฐประชามากู้เงินจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ 1,000 ล้านบาทเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าในเอกสารการกู้เงินไม่มีการลงลายมือชื่อของผู้กู้เงิน และไม่มีการจดจำนองหลักทรัพย์เพื่อค้ำประกันหนี้ ยังมีอีกนะฮะเขายังตรวจพบว่าคุณสุภชัยเนี่ย มีชื่อเป็นลูกหนี้ของตัวสหกรณ์เนี่ยนะฮะก็คือ เบิกเงินยืมทดรองออกจากสหกรณ์ไปทั้งหมด 3,300 ล้านบาท
เป็นประธานสหกรณ์ด้วยแล้วไปยืม
โดยไม่มีการ ระบุวัตถุประสงค์ในการยืมเอาเงินยืมทดรองเนี่ยออกจากบัญชีสหกรณ์เนี่ย
ออกไปใช้อะไร
ด้วยวัตถุประสงค์อะไร ไม่ได้กำหนดระยะเวลาการที่จะเคลียร์คืนกลับบัญชีสหกรณ์ด้วย
ใช้คืน
มีคนไปร้องกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI
เขาบอกเป็นร้อยรายเลยนะไปร้องทุกข์อ่ะ
และไปร้องคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปปง
ปปง.
ในที่สุด DSI เนี่ยก็แตะมือกับปปงนะฮะ
คงจะตรวจสอบข้อมูลมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ
สืบส อบในเชิงลึกนะฮะ
ค่ะ
และล่าสุดเมื่อวานทั้งสองหน่วยงานตัดสินใจแตะมือกันขอหมายจากศาลอาญา
ใช่แล้วก็ตรวจค้น
เข้าไป ลุยตรวจค้น7 พื้นที่เป้าหมายด้วยกัน
7 จุดที่เป็นพื้นที่เป้าหมายนะคะที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นที่ทำการของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์แห่งนี้ด้วย
รวมถึง บ้านกี่หลังกี่หลังของตัวสุภชัยศรีสุภอักษร
ใช่ค่ะ
นะฮะ
โอ้ก็เจอข้อมูลต่างๆเยอะแยะ
เอาละครับไปกันที่คุณธาริศเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษฮะ
สวัสดีค่ะคุณธาริศค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับที่จริงนะ ข่าวชิ้นนี้น่าจะพาดหัวข่าวแทนข่าวเณรคำได้แล้วนะฮะแต่แปลกนะข่าวเล็กนิดเดียวแต่ข่าวนี้ข่าวใหญ่นะ ในการสอบทานเบื้องต้นเชิงลึกเชิงลับประสานมือกับปปงนะครับ สุภชัยศรีสุภอักษรประธานของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์นี่ เขาเอาเงินออกจากบัญชีไปได้ยังไงต้อง 12,000 ล้านเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ย เมื่อประมาณสัก2 เดือนมาแล้วเนี่ยนะครับมีบรรดาสมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เนี่ย
ครับ ครับ
มาร้องเรียนให้ DSI เนี่ยทำการสอบสวนเป็นคดีพิเศษ
ครับ
ทาง DSI ก็ได้สอบสวนข้อมูลเบื้องต้น
อืม
ข้อมูลที่ถือว่าเป็นข้อมูลยุติ
ครับ
พอสมควรเนี่ยเป็นข้อมูลจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
ครับ อ๋อครับครับ
คือสหกรณ์ออมทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ภายใต้การดูแลของกำกับดูแลของหน่วยงานของรัฐ2หน่วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อือหือ
หน่วยแรกก็คือกรมตรวจบัญชีสหกรณ์หน่วยก็คือกรมส่งเสริม
ครับ สหกรณ์
สหกรณ์
ครับ
ครับ
อืม
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยได้พบความไม่ถูกต้องนะครับข้อพิรุธน่าสงสัย
ครับ ครับ
ประการสำคัญก็คือหนึ่ง คุณสุประชัยเนี่ยมีการนำเงิน
ครับ
เบิกเงินไป ใช้จ่ายของตัวเอง
อือหือ
ในลักษณะเงินสำรองจ่าย
อ๋อเงินสำรองจ่าย
ซึ่งมียอด ประมาณ 2,000 ล้านบาทซึ่งมันผิดปกตินะครับ
2,000 เลยฮะ
อืม
ประธานสหกรณ์เนี่ย ประธานกรรมการสหกรณ์เนี่ยอาจจะมีความจำเป็นใช้เงินสำรอง
ครับ
หลักสิบหลักร้อยพอได้แต่ว่าเบิกไป 2,000 เนี่ยมันผิดปกติมากนะครับ
อืม
อ๋อที่เขาเรียกว่าเงินทดรองจ่ายนะฮะ
เงินสำรองจ่ายนะครับ
อืม
ประการที่สองซึ่งอันนี้ก็น่ากลัวอย่างยิ่งก็คือกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยเขาพบว่า ทางประธานกรรมการสหกรณ์คุณสุประชัยเนี่ย
ครับ
ได้ให้สถาบัน ที่เป็นในรูปของนิติบุคคลในรูปบริษัทจำกัดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
กู้เงินไป
อือฮึ
นะครับทั้งต้นเงินและดอกเบี้ยเนี่ยตามหลักฐานการกู้เงินเนี่ยประมาณ 1,200 ล้านบาท
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือบริษัทเหล่านั้นเนี่ยล้วนเป็นบริษัทที่ไม่น่าเชื่อถือ
อือฮึ
เป็นลักษณะที่เราเรียกว่า paper company นะครับตั้ง
อืมครับ
อืม
ขึ้นเพื่อกิจการนี้โดยเฉพาะ
ครับ อือฮึ
และหลายบริษัทเนี่ยมีคุณสุประชัยเนี่ยเป็นกรรมการบริษัท
อ๋อครับ
นะครับ
อ๋อ
ครับครับ
ก็เป็นเรื่องที่โอ้โหไม่ปกติอย่างยิ่งแล้ว
อืม
วอลุ่มเงินตั้ง 12,000 ล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ
ครับ
ทาง DSI เห็นข้อมูลอย่างนี้เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละมันผิดปกติมาก
ครับ
อืม
ครับ
มันก็เข้าข่ายจะมีมูลความผิดในทางยักยอกทรัพย์สิน
ครับ
ในฐานะเป็น ประธานกรรมการของสหกรณ์
ครับ
เราก็เสนอ ให้บอร์ด DSI เนี่ยคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยนะครับ มีมติให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษเพราะว่าการยักยอกเงินในสหกรณ์เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดตามบัญชีท้าย
ครับ
DSI นะครับ
ครับ
ก็บอร์ดก็มีมติอนุมัติเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
หลังจากบอร์ดอนุมัติแล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำการสอบสวนต่อไป
อือฮึ
โดยได้
ครับ
ประสานกับทางปปง.
อือฮึ
เพราะเห็นว่า ทางคุณสุภชัยเนี่ยน่าจะมีลักษณะของการนำเงินต่างๆเนี่ยไปใช้
ครับ
ในลักษณะที่เรียกว่าการฟอกเงินด้วยนะครับ
อ๋อฟอกเงินด้วยเหรอฮะอืม
เมื่อประสานกับปปง.แล้วเนี่ยก็ได้มีการ สั่งยึดอายัดทรัพย์ของคุณสุภชัยไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วน เมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นอีกมิติหนึ่งของการทำงานร่วมกันก็คือการเข้าค้นนะครับ เพื่อหาเอกสารหลักฐานต่างๆซึ่งก็ได้มาพอสมควรนะครับ
อืม
ครับ
เรื่องราว ก็จะเดินหน้าต่อไปคาดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเพียงพอต่อการแจ้งข้อหาคุณสุภชัยแล้วนะครับ
ครับ อือฮึครับ
ก็จะต้องพิสูจน์ความผิดคุณสุภชัยก็คงจะต้องมาให้การละว่าที่ทำไปเนี่ยมันมีเหตุผล
ครับ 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 ครับ
อะไรยังไงนะครับเราก็พร้อมจะ
ครับ ครับ
พิสูจน์ให้นะครับถ้ารับฟังได้ก็ว่ากันไปรับฟังไม่ได้ก็ต้องดำเนินคดี
ครับครับ ครับ ครับ
นำไปสู่การส่งสำนวน ฟ้องต่อศาลนะครับก็ว่ากันไปครับ
ครับ ครับเรื่องนี้ตั้งข้อสังเกตว่าเดินได้เร็วมากสาเหตุที่เดินได้เร็วมากเพราะเหตุมีรายงานผลการตรวจสอบบัญชีของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นหลักฐานเป็นทางการอยู่
ใช่ครับตรงนี้เป็น
ซึ่งในนั้นระบุเลยว่าคุณสุประชัยมีพฤติการไม่น่าไว้วางใจอย่างน้อยก็สองเรื่องด้วยกันคือเอาสำรองจ่ายเงินออกจากบัญชีของสหกรณ์ เข้าใจว่า 3,000 กว่าล้านกำลังฮะ 2,000 ล้านนะฮะ
2,000 ล้านกว่าจะใกล้ๆเลข3นะครับครับ
2,000 ล้าน อ๋อ2,000กว่าล้าน
2 ถึง 3,000 ล้านบาทนะฮะ
อืม
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์การที่จะเอาเงินออกไปใช้จ่ายเพื่อกิจการอะไรและจะเวียนกลับมาเมื่อไหร่และสาระที่สองก็คือมีการปล่อยกู้ให้กับนิติบุคคล
ครับ
12,000 ล้านบาทโดยที่เห็นชัดๆเลยว่าเป็นบริษัทกระดาษแน่ๆประมาณนั้นหลายบริษัทก็อยู่ในเครือข่ายของสุภชัย
ครับ ครับ ครับ
แค่สองประเด็นนี้ก็พอแล้ว นะฮะแล้วจึง
ใช่ครับสองประเด็นนี้ก็หนักหนาสาหัสแล้วครับ
เดินเรื่องได้เร็วมากจึงเดินเรื่องได้เร็วมาก
สิ่งที่เรากังวลใจมากก็คือ
อืม
ข้อมูลชัดขนาดนี้สุภชัยเนี่ยยังนั่งเป็นประธานกรรมการสหกรณ์อยู่
ครับ อ้าว
อืม
ยังนั่งเป็นผู้บริหารอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ
กรมส่งเสริมสหกรณ์ปล่อยได้อย่างไรฮะ
เรา ใช่ครับเราก็ไม่สบายใจอย่างมาก
อือฮึ
เมื่อเช้าเนี่ยนะครับก่อนที่เข้าสายเนี่ยเราก็ประชุมหารือกันว่า
ครับ ครับ ครับ
หลังจากแจ้งข้อหาในต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะ
อือฮึ
ส่งข้อมูลแล้วก็แจ้งไปยังกรมส่งเสริมบัญชีกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ให้พิจารณาสั่งให้คุณสุภชัยเนี่ยยุติการปฏิบัติหน้าที่หรือให้พ้น
อือฮึ อือฮึ
จากการปฏิบัติหน้าที่
ตำแหน่งประธาน
ครับ
ทันทีนะครับไม่งั้นความเสียหายก็ไม่หยุดแล้วก็
ครับ ครับ
พยานหลักฐานต่างๆก็ ที่จะให้ความร่วมมือกับเราเนี่ยก็จะน้อยนะครับเพราะว่าเขา
ครับ